ขอสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ปีการผลิต
ค่ะ
หกสามทับหกสี่ นะคะจริงๆแล้วก็โครงการนี้ก็ได้จ่ายเงินงวดไปไประยะหนึ่งแล้วนะคะก็ปิดโครงการไปแล้วปี หกสาม หกสี่ แต่ว่ามันมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาทำการปลูกเนี่ย ก่อนเกณฑ์ที่รัฐบาลได้กำหนดไว้คือเกณฑ์เดิมเนี่ยเกษตรกรที่จะเข้าโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังปี หกสามทับหกสี่ ต้องแจ้งปลูกในช่วง หนึ่ง เมษายนปี หกสาม เป็นต้นไป แต่ในความเป็นจริงมีกลุ่มหนึ่งอะค่ะเขาปลูกตั้งแต่ตุลาคมถึงมีนาคม หกสอง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาเลยยังไม่ได้รับเงินส่วนต่างของโครงการประกันรายได้ค่ะครม.เมื่อวานนี้ก็เลยแก้เงื่อนไขเพื่อที่จะไปดูแลเกษตรกรกลุ่มนี้ ซึ่งมีมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าครัวเรือนนะคะก็จะได้รับการชดเชยส่วนต่าง ในรอบปีการผลิต หกสามทับหกสี่ ส่วนโครงการปี หกสี่ หกห้า นะคะคือช่วงนี้ค่ะ หกงวดที่จริงๆแล้วจะต้องจ่ายแต่ด้วยการที่ ราคามันสำปะหลังณเวลานี้ค่ะมันสูงกว่าราคาประกันอยู่ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายส่วนต่างเกษตรกรผู้ปลูกมันก็มีรายได้เยอะขึ้นเพราะว่าราคาตลาดมันสูงขึ้นค่ะ